ดีครับมาชมงานก่อกล่องชาร์ปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก่อกล่องเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ ปิดจ็อบงานก่อนนะครับ ข้างบนเราก็เสร็จแล้วนะครับ งานก่อกล่องนะครับเสาโชว์นะครับ ห้าต้นนะครับ ก่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับ งานก่อกล่องครับ ก่อกล่องเสาโชว์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้าต้นนะครับ ก่อกล่องเสาโชว์ครับ นี่นะครับ ได้ก่อเสร็จแล้วนะครับห้าต้นนะครับข้างหน้าสอง ในบ้านสองนะครับ แล้วก็เสาโชว์กล่องชาร์ปนะครับ หนึ่งต้น นี่นะครับทางขึ้นบันไดนะครับ เสาโชว์ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สองต้นครับ หน้ากว้างหกสิบนะครับ กว้างหกสิบ หน้า กว้างสี่สิบ ยาวหกสิบนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ งานก่ออิฐมวลเบาอิฐแดงนะครับพามาชมข้างในนะครับ นี่เป็นชั้นสองนะครับ นี่เป็นชั้นล่างครับ ชั้นเครื่องครับ นี่เป็นโซนห้องน้ำนะครับ โซนห้องน้ำเราได้ทำความสะอาดออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ งานก่ออิฐมวลเบาอิฐแดงนะครับส่วนห้องน้ำครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ส่งงานนะครับ สูงหกเมตรนะครับ ความสูงนะครับ ห้องน้ำนะครับ นี่เป็นโซนใต้ถุนบ้านนะครับ นี่ห้องเก็บของนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ นี่เป็นหน้าบันไดขึ้นนะครับ บ้านชั้นครึ่งสองสองนะครับ งานก่ออิฐมวลเบาครับ ส่วนของครัวครับ เป็นประตูออกครัวนะครับหลังบ้านนะครับเป็นหน้าต่างนะครับ ออกมาครัวจะเป็นโรงรถนะครับเป็นโรงรถครับ โรงรถนะครับประตูออกครับโรงรถครับ นี่ครับเป็นโรงจอดรถนะครับเสาโชว์เราจะมองเห็นเสาโชว์นะครับ สองตนครับเสาโชว์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ของชับนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผ่านงานก่อครับ จบงานก่อนะครับนี่เป็นทางเข้าห้องน้ำนะครับขึ้นบันไดนะครับ งานก่อเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาชมข้างบนนะครับชั้นสอง ชั้นสองครับ นะครับขึ้นมาจะเป็นห้องน้ำนะครับห้องนอน ห้องห้องนอนจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ สองห้องนะครับข้างบนห้องนอนครับ ห้องน้ำ อยู่กลางครับห้องนอนสองห้องครับอยู่ซ้ายขวาครับเข้ามา นี่นะครับบ้านชั้นครึ่งสองชั้นนะครับ สองชั้นบ่เต็มครับ นี่นะครับเป็นประตูนะครับงานก่ออิฐแดงนะครับอิฐมอนกับอิฐมวลเบานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับงานก่อ เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นระเบียงออกหน้าบ้านนะครับชั้นสอง ประตูหน้าต่างนะครับอยู่คู่กันนะครับ นี่นะครับงานก่ออิฐมวลเบา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อัปเดตให้ดูใหม่ครับ